Don't you see I'm shining? When I
Yo what's up หวัดดีวัยรุ่นอเมริกาและดูไบที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเป้ล็อก Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม CarxDriftRacing2 ครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวคันนี้นะครับ คันนี้ก็มีชื่อในเกมก็คือ hodrod นะครับ และ setup ที่ผมใช้ในวันนี้ก็เป็น setup ของพี่ปาล์มณัฐวัฒน์ PLN1 นะฮะ ก็คือวันนี้ผมก็จะมารีวิวคันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปดูอันที่ชุดตัวถังกันก่อนนะฮะ ชุดตัวถังคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีอยู่อันเดียวเลยนะครับเพียวๆนะครับ ก็นี่นะครับ อันนี้ก็คือชุดเดิมๆของมันที่มาจากโรงงานนะครับ ก็เป็นแบบถอดฝากระโปรงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็แบบมันก็จะ ดูดิบๆเถื่อนๆอะไรเงี้ย ใครที่ชอบนะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วมาดูชุดแต่ง R&T กันหน่อยนะ เป็นชุดแต่งที่มีชุดเดียวนะ ก็ปิดฝากระโปรงนะ แล้วก็รู้สึกจะใส่ฝาทั้งฝาท้ายอะไรมาด้วยนะ แต่นี่ผมว่าได้เปลี่ยนมาเล็กๆน้อยๆนะ เพื่อความคลาสสิกในการ ให้ดูรถมันดูทรงสวยอะไรอย่างงี้นะ โอเค แล้วก็นี่นะครับ ผมก็ได้จัดชุดใหม่มาแล้วด้วยนะครับ เป็นชุดมาเฟียนะครับ โคตรเท่เข้ากับหมวกคาวบอยสุดๆ ผมโคตรชอบเลยนะ ชุดนี้นะ โอเค แล้วก็ไม่รีรอนะ ไปลุยกันในเกมเลยดีกว่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นด่านเก็บคะแนนให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับ และด่านที่เราจะมาเล่นกันวันนี้ก็เป็นด่าน parking หรือว่าด่านที่จอดรถนะ และก่อนที่จะ drift ทุกครั้งนะครับ ผมก็ย้ำเพื่อนๆเสมอนะครับว่าให้เช็คยางก่อนนะครับ ยางควรจะอยู่ที่ 100% ทุกครั้งก่อนที่เราจะเล่นนะ สนามยาวนะครับ บางทียางอาจจะหมดกลางทางอะไรงี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้เรา drift ไม่จบหรือว่าหัวร้อนอะไรกันก่อนนะ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่านะ พูดไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้ว ลุยกันเลย ฟังดูเสียงดิ เสียงอย่างโหดอะ เสียงดุจัดอะคันเนี้ย ถ้าเกิดว่าผม drift ไม่ดีมากก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะคันนี้มันยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะ มันเป็นรถใหม่ด้วย โค้งนี้ว่าไง น่าเสียว ยัง บางทีเราก็ควรจะปล่อยคันเร่งบ้างนะ เอ้ย ยังไม่แหกดีวะ คะแนนโคตรไหลอ่ะ เข้าเส้นชัยแบบโคตรเฟี้ยว <laughs> โอเคแล้วก็ดิฟไปที่ 25,834 DP นะ ใครส่งอะไรมานะ เดี๋ยวค่อยอ่านนะ โอเคต้องขอไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีอะไรรบกวน โอเค แล้วก็ไปเลยกันที่ด่านต่อไปกันเลยดีกว่า มาลองเล่นด่านธรรมดาให้ดูกันสัก2ด่านนะวันนี้ เล่นด่านอะไรดีอ่ะ เรดล็อกไป เรดล็อกมาบ่อยนะ ต้องเล่นเรดล็อกหน่อยช่วงนี้อีเวนต์คอยเล่นเรดล็อกด้วยนะ เรดล็อกด่านนี้นะไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวเช็คยางก่อนยางต้อง 100% นะ ก่อนที่จะ drift ทุกครั้งนะ มา ลุย เก็บคะแนนแฟนคลับด้วยนะ ถ้าเกิดว่าผม drift ได้ไม่ดีมากก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าด้วยนะ เพราะว่ามันรถใหม่นะ ยัง drift ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะ แบบดึงกันเกียร์หลุดเลยอะโค้งนี้ เอ้ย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  โอ้ เสียดิฟจนได้ กำลังมาสวยๆแล้ว แต่ก็มันเป็นรถใหม่ด้วยนะ ถ้าเกิดดิฟไม่ดีก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
เรียบร้อย
Set my heart afire.
แหกโชว์ไปหนึ่งสเต็ปอะครับ แหกโชว์เพื่อเจิมราศีไอ้ช่องนะ เดี๋ยวมาแหกน้องๆหาว่าไม่เฟี้ยวนะ แหกเพื่อแบบ แหกเพื่อความเฟี้ยวโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย เสียงคันนี้มันเฟี้ยวเอาเรื่องเลยว่ะ เสียงมันแบบโอ้โห ได้อรรถรสความคลาสสิกมากอะ นี่ไง แหกโชว์ไป2สเต็ป เอาป้ายมาด้วย สวย สวยพี่สวย ให้มันได้อย่างงี้ เอาค่าใช้จ่ายไปเลย เพื่อน เอาให้มันได้อย่างนี้เลย นี่ไงล่ะ ดูสิคลาสสิกขนาดไหนคันนี้ โคตรคลาสสิก แบกป้ายค่าเส้นชัยไปเลยอะครับน้องๆ โอเค แล้วก็ไม่รีรอไปเล่นด่านธรรมดาให้ เอ้ย ไปเล่นด่าน XDS <laughs> คลาสสิกเกินไง แบบ โอ้โห แบกป้ายเข้าเส้นชัยอะครับน้องๆ มา ลองด่าน XDS กัน ว่ามันจะดิฟแบบยากหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ แบบว่ามันจะดิฟดีไหมอย่างเงี้ย ลองด่าน ST2 แล้วกันนะ เพื่อที่จะไม่ให้ยากเกินไปนะ บางทีเล่นด่านอื่นน่าจะยากนะ โอ้ คือผมลองมาแบบว่าลองแอบเทสมาบ้างเนี่ยนะ คือมันแบบยากมากคันนี้เอาเรื่องอะ ดิฟขับยากอะ แต่ว่าผมว่ารถที่ขับยากแบบเนี้ย มักจะโกงนะครับ ต้องฝึกบ่อยๆอะ นิ่งๆบาย นิ่งๆบาย มันเปิด angle ได้เยอะนะผมว่านะ โอเคเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง รอบแรกวอร์มเครื่องรอบที่สองเราจะใช้ยางดำดีกว่านะบางทียาง slick มันอาจจะหนึบไปอะไรงี้นะ ฟังดูรอบเดี๋ยวรอบโคตรจัดอะยางดำ เอาเรื่องว่ะ อย่างเอาว่ะ ดู angle เขาสิ โอ้ทำคะแนนตอนนำไปที่ 101.83 เย็ดเค เอาเรื่องเลยอะคันนี้ น่าขับอยู่นะแต่ว่ามันก็ มีข้อเสียอยู่นะ ก็คือมันขับยาก <laughs> ต้องขับบ่อยๆอ่ะต้องฝึกขับให้ชินนะ
Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know
ใจเย็นๆนะ
yet. So if you want something to hold on to,
ตามไปที่เท่าไหร่ 90 คะแนนพอดีนะ <laughs> ผมก็ไม่อยากจะแบบ เข้าใกล้มากไงกลัวชนตลอดทางเลยคือมันก็ค่อนข้างที่จะขับยากนิดหน่อยนะ ก็น้องๆก็น่าจะเข้าใจพี่ด้วยนะครับโอเคก็ สำหรับวันนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับพอหอมปากหอมคอนะครับน้องๆโอเคก็ ให้พี่สรุปรวมๆนะคันนี้พี่ว่านะ มันก็เป็นรถที่คะแนนก็โกงนะครับแต่ว่ามัน ก็แลกมาด้วยข้อเสียของมันนะก็คือว่า ขับยากนิดนึงไม่ใช่นิดแหละขับยากมากขับยากมากนะครับคันนี้ โอเคส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ